เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ ห้าสิบแปด นะคะ ทุกคนเขานะคะ ถามว่า the old man is trying to verb to be นะคะ แล้วก็บวกคำว่า try นะคะ try ปกติแปลว่าลองเนาะ let me try ขอลองหน่อยได้ไหมนะ is trying to วันนี้นะคะ ก็คือชายแก่นะคะ เขาพยายามที่จะทำอะไรนะคะ verb to be บวก trying to เนี่ยคือการพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะ พยายามที่จะจุดจุดจุดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาพยายามที่จะอะไรนะ choice แรกนะคะ collect all the starfish on the beach choice สองนะคะ walk as far as possible along the beach choice สาม save as many starfish as possible choice สี่นะคะ reach the end of the beach before the sun rises แล้วก็ choice ห้า choice สุดท้าย let the waves sweep all the starfish into the water ใช่ไหนดีคะทุกคนทำมาถึงขนาดนี้แล้ว เขาพยายามที่จะทำอะไรคะ อ่ะ ไปดูเนื้อเรื่องกันนิดนึงก็ได้นะคะ เขาบอกว่าชายแก่เนี่ยเขาหยิบถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน An old man picking up ใช่ไหมคะ starfish and tossing them into the water ก็คือเขาหยิบนะคะ แล้วเขาก็โยนลงน้ำเนาะ หลังจากนั้นเนี่ย ชายหนุ่มก็ถามนะคะว่าเนี่ย เออ แล้วคุณทำไปทำไม Can you make any difference sir จะแบบทำไปแล้วจะได้อะไรนะคะ หยิบได้ทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าชายหาดมันยาวมาก แล้วก็มีปลาดาวเนี่ยมากมายเหลือเกิน จะทำไหวเหรอ แบบจะทำไปทำไมนะคะ The old man looked at the little starfish in his hand ใช่ไหมคะ เขาก็มองปลาดาวตัวเล็กๆใช่ไหมคะ ในมือเขาแล้วก็บอกว่า at least it makes a difference to this one คืออะไรเอ่ยทุกคน ก็คืออย่างน้อยเนี่ยก็ยังช่วยได้ตัวหนึ่งถูกต้องไหมคะ อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พอรู้แล้วนะ เขาพยายามที่จะ collect all the starfish ป่ะคะ collect แปลว่าอะไรเอ่ย collect แปลว่าสะสมใช่ไหมคะ หรือว่าเก็บนะทุกคน อันนี้ก็คือพยายามที่จะเก็บถูกต้องไหมคะ เขาไม่ได้จะเอาไปสะสมนะคะ อันนี้คือเขาพยายามที่จะเก็บ all ก็คือทุกตัวถูกต้องไหม เขาต้องการที่จะเก็บปลาดาวทุกตัวที่อยู่บนชายหาดหรือเปล่าคะ หรือว่าเขาต้องการที่จะเดินใช่ไหมคะ as far as possible ใช่ไหม ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้หรือเปล่าคะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้ต้องการที่จะเดิน เลียบหาดไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถูกต้องไหมคะ เขาไม่ได้จะทำแบบนั้นเนาะ อ่ะ save as many starfish as possible เขาจะเก็บปลาดาวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือว่า choice สี่ค่ะ reach the end of the beach before the sun rises เขาจะเดินไปให้ถึงสุดชายหาดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่าคะ หรือว่าเขาจะปล่อย let the wave sweep sweep คือกวาดถูกต้องไหมคะ เขาจะปล่อยให้ ให้คลื่นเนี่ยมันกวาดปลาดาวกลับไปในน้ำหรือเปล่าคะ ไม่ใช่เนาะคำตอบคือ choice สามถูกต้องไหมคะ save as many starfish as possible เพราะว่าถึงเขาจะเก็บได้ไม่หมด แต่ว่าถ้าเขาเก็บได้ตัวหนึ่งเนี่ย ก็เหมือนกับได้ช่วยปลาดาวไปอีกตัวหนึ่งถูกต้องไหมคะ ถ้าเขาเก็บได้สักร้อยตัว เขาก็เหมือนได้ช่วยปลาดาวไปอีกร้อยตัวแทนที่จะไม่ได้ทำอะไรเลยถูกต้องไหม ก็คือ The old man is trying to save as many starfish as possible นั่นเองค่ะ พยายามที่จะเก็บปลาดาวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ เรียบร้อยนะคะ ห้าสิบแปด ตอบช้อยสามค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง